มาพบกันอีกครั้งนะครับกับ การหาอนุพันธ์โดยใช้สูตรวันนี้เรา มีเรื่องที่มากกว่านั้น นะครับหาอนุพันธ์โดยใช้สูตรเนี่ย คราวที่แล้วเราเรียนจนถึงสูตรที่ 7 ใช่ไหมครับเดี๋ยววันนี้ เราจะมาต่อกันนะครับในกรณีที่ไม่เหมือนที่เราเคยเรียน นะครับ กฎลูกโซ่นี่เรียนแล้วใช่ไหม ตรงนี้ ฟังก์ชันโดยปริยายนะครับฟังก์ชันโดยปริยายเนี่ย มันไม่เชิงจะหาอนุพันธ์ซะทีเดียวนะครับ เรา คล้ายๆกับว่าเราหา dy by dx นะครับหาอนุพันธ์ dy by dx นะครับ หาตัวนี้ dy by dx เราต้องหาการหาตัวนี้ dy by dx ซึ่งมันไม่เหมือนโจทย์ที่เราเคยเจอมาใช่ไหมครับโจทย์ที่เราเคยเจอมามันเป็น fx ใช่ไหม fx เท่ากับฟังก์ชันอะไรสักตัวหนึ่งเนาะ ซึ่งในตัวแปรเนี่ยมีอะไรครับ มีในฟังก์ชันมีแต่ตัวแปร x ใช่ไหมครับแต่ตอนนี้ มันมาเหมือนเป็นอะไรสมการเลยใช่ไหมครับมาเหมือนเป็นสมการเลยนี่ นะครับ ในเมื่อมันมาในรูปแบบสมการแล้วให้เราหา dy by dx นะครับเราก็มีวิธีการหาแบบนี้นะครับดูนะ ฟังก์ชัน โดยปริยายเราหาแบบนี้ครับ ถ้ามันไม่มี dy by dx เราทำไงเราก็เอามาใส่ไปเลยใช่ไหมครับดูข้อ1เนาะโจทย์คือ x กำลัง3ลบด้วย y กำลัง3เท่ากับ 6xy นะครับเราต้องคิดไว้ในใจเลยว่าเราต้องการอะไร ต้องการ dy by dx ต้องการ dy by dx นะครับ คราวนี้ เราต้องการ dy by dx มันไม่มีในโจทย์แฮะ ใช่ไหมครับมันไม่มีในโจทย์เราก็ หาเลยใส่คูณลงไปเลยเอาคูณเข้าเอาขอโทษทีเอาดิฟให้หมดทั้งสมการเลยนะครับสมการเวลาเราดิฟสมการมองเหมือนเป็นตาชั่ง เป็นตาชั่งอันหนึ่งเวลาเราทำข้างนี้ตรงกลางเนี่ยเป็นเท่ากับเนาะเวลาเราทำอะไรกับข้างนี้ข้างนี้ก็ต้องถูกกระทำด้วย นะครับมันจะได้เท่ากันเนาะไม่งั้นมันไม่เรียกว่าเป็นสมการนะครับ ตอนนี้เราต้องการ dy by dx ใช่ไหมผมก็ทำการดิฟทั้งหมดเลยนะครับ ก็เป็น d x กำลัง3ส่วนด้วย d x ใช่ไหมครับ ลบกับ d y กำลัง 3 ส่วนด้วย d x diff เทียบ x นะครับ เท่ากับ 6 x y diff เทียบ x คราวนี้ ตัวแรกไม่มีปัญหา diff เทียบ x อยู่แล้วเนาะตัวแรกไม่มีปัญหา dx กำลัง 3 by dx นะครับ เราก็ได้อะไร 3x กำลัง 2 ใช่ไหมครับ 3x กำลัง 2 นะครับ ลบด้วยตัวนี้แหละที่มีปัญหา นะครับ เอ้ามันเป็น y กำลัง 3 นี่นะ ถ้า diff ธรรมดาเนี่ยมันเหมือนเป็นค่าคงที่ใช่ไหมครับ เราสามารถดึง y กำลัง 3 ออกไปได้ ไปข้างหน้าได้นะครับ มันเป็นค่าคงที่เรา diff แล้วได้0ใช่ไหมครับ เรา diff ได้0แต่ในฟังก์ชันโดยปริยายเนี่ยเราไม่ได้ diff แล้วได้0นะครับ เรา คิด ให้เหมือนว่าตัว y เนี่ยเป็น x ตัวหนึ่งนะครับ diff เหมือน x เลย ก็เป็นอะไร 3y กำลัง 2 เห็นไหมครับ diff เหมือนกันแต่ให้ค้างฟังก์ชันไว้ dy by dx เพราะมันไม่เหมือนเราต้องค้างไว้ นะครับ เนาะ จริงๆตัวเนี้ย diff ตัวนี้ได้ เดี๋ยวผมจะบอกถ้า diff ตัวนี้มันคือตัวนี้เนาะ เรา diff x เราได้ 3x กำลัง 2 ข้างหลังจริงๆมันจะเป็น dx by dx ใช่ไหมครับแต่ dx by dx เราตัดหาย แต่ว่าตัวนี้มันไม่เหมือนกัน dy by dx เราตัดไม่ได้ใช่ไหมครับเราก็ต้องค้างอยู่ใช่ครับตัวเนี้ยไม่เหมือนกัน นะครับเราก็ต้องค้าง dy by dx อยู่นะครับเมื่อฟังก์ชันไม่เหมือนกันคราวนี้มาดูเท่ากับฝั่งนี้บ้าง ฝั่งนี้ดึง 6 ออกไปข้างหน้าเลยใช่ไหม6เป็นค่าคงที่อยู่แล้ว d by dx ข้างหลังเป็น x y เหมือนเดิม เรามอง y เป็นฟังก์ชันฟังก์ชันหนึ่ง นะครับเพราะฉะนั้นเรามอง y เป็นค่าคงที่ไม่ได้นะในการหาฟังก์ชันโดยปริยายนะเราไม่สามารถมอง y เป็นค่าคงที่ได้เราไม่สามารถดึงออกไปได้นะครับเราก็ทำการ diff ก็เหมือนเป็น 2 x กับ y ทำอะไรกันอยู่คูณใช่ไหมครับ x กับ y คูณกันอยู่เราก็เหมือน diff ผลคูณใช่ไหมครับ diff ผลคูณ นะครับก็อะไร ข้างหน้าผมขอเขียนเหมือนเดิมกันเนาะ 3x กำลัง2ลบด้วย 3y กำลัง2 dy by dx เท่ากับ ตัวนี้ 6 อยู่ข้างหน้าอยู่แล้วข้างหลังเป็นอะไรครับ diff ผลคูณจำได้ไหมหน้า diff หลังบวกหลัง diff หน้าเนาะหน้า diff หลังบวกหลัง diff หน้าก็เป็นหน้าคือตัวอะไรตัว x ใช่ไหม x diff หลัง d ก็ dy by dx diff หลังไง diff y ใช่ไหมครับบวกหลัง diff หน้าหวังก็ y dx by dx หน้า diff หลังบวกหลัง diff หน้านะครับ เห็นไหม คือเราอย่าถ้าเป็นฟังก์ชันโดยปริยายเราอย่าเคยชินกับเอ้ย y เป็นค่าคงที่มันเทียบ x นะเราสามารถดึงออกไปได้อย่าทำแบบนั้นนะครับให้มอง y เนี่ยเป็นตัวแปรตัวหนึ่งนะครับ แต่ว่าอย่าลืมเราก็ต้องค้างไว้ค้าง dy by dx ไว้นะครับอ่ะ ตัวนี้ก็ได้เป็นอะไรครับ3ข้างหน้าเหมือนเดิมเลยนี่ กำลัง2 dy by dx เท่ากับ6 x dy by dx เอา6คูณเขาเนาะ x dy by dx บวกกับอะไร6 dx by dx ตัดหายใช่ไหมครับ dx by dx ตัดหายก็เหลือ 6y นะครับคราวนี้แหละเราต้องการหาอะไรครับ dy หา dy by dx ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเราก็ย้ายข้าง เอา dy by dx ไปอยู่ด้วยกันเป็น 6x dy by dx ย้ายมาจากลบก็กลายเป็นอะไรกลายเป็นบวกใช่ไหม กลายเป็นบวกก็ได้เป็น บวกด้วย 3y กำลัง2 dy by dx ข้างนี้ก็ 3x กำลัง2ไอ้ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ย้ายไปลบใช่ไหมบวกย้ายไปเป็นลบ ใช่ไหมครับก็จะได้เป็นฝั่งนี้เขียนเหมือนเดิม นะครับกำลัง2ลบด้วย 6y นะครับฝั่งนี้ก็ได้ ดึงตัวร่วมออกมาคืออะไร dy by dx ใช่ไหมบวกกับ 3y กำลัง2ดึงตัวร่วมมาเป็น นี่ dy by dx นะครับขั้นตอนการทำก็ทำเรื่อยๆเหมือนตอนเราเรียนอยู่มัธยมก็ดึงตัวร่วมบ้าง คูณเข้าบ้างจัดรูปบ้างนะครับตอนนี้เหมือนตอนเราเรียนมัธยมแล้วอันนี้ก็ทำไง ก็ย้ายไปหารฝั่งนี้ใช่ไหมครับเราต้องการแค่อะไร dy by dx ถูกต้องไหมครับก็ dy by dx เท่ากับอะไรครับเท่ากับ 3x กำลังโอ้ยปากกาไม่ติด2บวกด้วยโอ้ยโทษทีครับลบด้วย 6y ส่วนด้วย 6x บวกด้วย 3y กำลัง2ใช่ไหมครับเอาได้คำตอบหรือยัง ใช่ไหมนี่คือคำตอบใช่ไหมครับง่ายไหมก็ หลักๆเลยที่เราคิดก็คือถ้าหาฟังก์ชันโดยปริยายโดยเราต้องมองโจทย์ก่อนโจทย์มันเป็นสมการใช่ไหมครับพูดง่ายๆคือสมการนั่นแหละนะครับเราต้องการหา dy by dx นะครับเราก็ทำการขั้นตอนแรกคือการ เอา diff แจกเข้าไปทุกตัวเลย diff แจกเข้าไปทุกตัวเลยแล้วทำการ diff ตามปกติแต่มีข้อแม้อย่างหนึ่งก็คือถ้ามันเจอฟังก์ชัน y เนาะนะครับเจอ y เนี่ยให้เรา diff เหมือน x นั่นแหละแต่ว่าค้างอะไรไว้ค้าง dy by dx ไว้ให้ diff เหมือน x นั่นแหละแต่ค้าง dy by dx ไว้ นะครับแล้วก็พยายามจัดรูปให้ dy by dx เนี่ยมันมาอยู่ด้วยกัน เนาะเพื่อเราจะได้หาคำตอบ dy by dx นะครับอ่ะ ใครดูไม่ทันก็กอดูนะครับข้อ2 สมัยใหม่ไม่มีกอแล้วเนาะมีแต่ replay นะครับเอา replay ดูแล้วกันอ่ะคราวนี้ขอมาดูข้อ2โจทย์ข้อนี้เหมือนเดิมทุกอย่างมันเป็นสมการใช่ไหมมันเป็นสมการเราก็ต้องการหาฟังก์ชันโดยปริยายก็ต้องการหาอะไร dy by dx อย่าลืมนะเราต้องการหา dy by dx นะครับ เราก็ทำไงครับขั้นตอนแรกเราก็ diff แจกเข้าไปทุกตัวเลยอ่ะเขียนโจทย์เราก็ diff อะไรครับ diff x กำลัง 2y บวกกับ diff เทียบ x 3x y กำลัง3ตัวนี้ผมเอาดึง3ไปข้างหน้าเลยดีกว่า ใช่ไหม3เป็นค่าคงที่อยู่แล้วตัวเลข3 diff เทียบ x x y กำลัง3ลบด้วย ข้อนี้น่าจะยาวเนาะ d by dx ลบด้วย x อ่ะ เท่ากับ diff อะไรอีก diff 3ใช่ไหมครับ อันนี้มันดึงค่าคงที่ไม่ได้นะตัวนี้ดึงเป็นค่าคงที่ไม่ได้นะเพราะว่า diff อันนี้เป็น diff ค่าคงที่อยู่แล้วนะครับมันไม่มีตัวแปรคูณด้วยนะครับอ่ะคราวนี้ ตัวนี้ มาคิดทีละตัวดีกว่า คิดทีละตัวดีกว่าเดี๋ยวงงอ่ะเบอร์เอาตัวนี้ก่อน ตัวแรกเนี่ยมันเป็นอะไรครับมันเป็น diff ผลคูณใช่ไหม x กำลัง2คูณกับ y อยู่ใช่ไหมครับก็เป็นหน้า diff หลังบวกหลัง diff หน้าใช่ไหมครับ หน้า diff หลังบวกหลัง diff หน้า เราก็จะได้อะไร เปลี่ยนปากกาให้อ่ะ ตัวนี้ก็ได้เป็นหน้าก็คืออะไรครับ x กำลัง2 diff หลังก็ dy diff y อ่ะ ใช่ไหมครับหน้า diff หลังก็ diff y เนาะก็คือเขียน dy by dx นั่นแหละนะครับบวกด้วยหลัง diff หน้าหลังคือ y เอาเฉพาะตัวที่วงกลมสีแดงนะ y diff หน้า diff x กำลัง2ส่วนด้วย diff x กำลัง2นะครับ ไปละ ตัวหนึ่งนะครับ ตัวที่2ขอเปลี่ยนสีนิดหนึ่ง สีอะไรดี สีเขียวแล้วกัน ตัวที่2ปึ๊บ นะครับ บวกกับ ตัวที่2เนี่ยเราก็เหมือนเดิมใช่ไหมครับแต่มี3อยู่ข้างหน้าก่อน3อยู่ข้างหน้าใช่ไหมครับหน้า diff หลังบวกหลัง diff หน้าสองตัวนี้คูณกันอยู่แน่นอนใช่ไหมใช่ครับอย่าลืมนะมองตัว y เป็นตัวแปรนะอย่ามองตัว y เป็นค่าคงที่นะครับ diff ก็เป็นหน้า diff หลังหน้าเป็น x diff ด้วย y กำลัง3 dx ใช่ไหมครับหน้า diff หลังบวกกับ หลัง diff หน้า หลังก็คือ y กำลัง3 diff หน้า diff หน้าคือ x ใช่ไหมครับ หน้า diff หลังบวกหลัง diff หน้านะครับ คราวนี้ ตรงนี้ไม่ต้องเขียนแล้วมั้ง diff x diff x by dx ได้อะไร ไม่ใช่ได้0นะได้1ใช่ไหมครับลบด้วย1เท่ากับข้างนี้ได้อะไรครับได้0ถูกต้องไหม diff ค่าคงที่ได้0นะครับ ตัวนี้ได้1ตัวนี้ได้1ตัวนี้ได้1 dx dx ตัวนี้ได้0นะครับก็ได้สมการบรรทัดล่างแล้วทำไงต่อ เราก็ทำการ diff นั่นแหละนะครับ สีแดง เราทำการ diff ตัวนี้ ก็เป็น x กำลัง2เขียนเหมือนเดิมเลยมั้ง x กำลัง2 dy by dx ใช่ครับตัวนี้ได้อะไร ตัวนี้ diff x กำลัง2 diff ได้ใช่ไหม diff ได้ใช่ไหมครับเพราะนั้นเป็น y diff x กำลัง2ได้2 2x ใช่ครับก็เป็นจริงๆก็เขียนได้ 2xy ใช่ไหมครับ บวกกับ เอาข้างในก่อนเนาะ3วงเล็บ diff ก็เป็น x diff y กำลัง3ก็ได้เป็น3 y กำลัง2อย่าลืมค้างอะไรค้าง dy by dx ด้วยเพราะว่ามันไม่ได้เป็นฟังก์ชัน x ใช่ไหม ไม่ได้เป็นตัวแปร x ใช่ไหมครับ บวกกับ y กำลัง3 dx by dx ก็ตัดหาย ใช่ไหมครับตัดหาย เนาะ แล้วก็ลบด้วย1เท่ากับ0นะครับ ผมขอใช้สีดำเลยเนาะ มันเริ่มรวมกันได้ละ x กำลัง2 dy by dx นะครับจัดรูปเนาะบวกด้วย 2xy ใช่ไหมครับ บวกด้วย 2xy ใช่ไหมคราวนี้ เห็นไหมทางหน้าจอทีวี เห็นเนาะบวกกับ เอานี้เอา3คูณเข้า ตัวนี้จัดรูปก่อนตัวนี้จัดรูปได้อะไรคิดในใจเนาะได้3 x y กำลัง2ใช่ไหม3 x y กำลัง2เอา3คูณเข้าก็เป็น3 3 9ก็เป็น9 x y กำลัง2อย่าลืม dy by dx dy by dx ใช่ไหมครับ ตัวนี้เอา3คูณเข้า3คูณเข้า ก็เป็นบวกด้วย 3y กำลัง 3ลบด้วย1เท่ากับ0คราวนี้มาทำอะไรครับโอ้โหด้านนี้จะเขียนพอไหมเนี่ย อ่ะคราวนี้ทำอะไรรวม dy by dx อยู่ด้วยกันใช่ไหม dy by dx มีกี่ตัวมีกี่ตัว1ตัว2ตัวใช่ไหมครับแล้วก็มาอยู่ข้างเดียวกัน มันอยู่อย่างนี้มันเป็นบวกอยู่แล้วมันสวยอยู่แล้วใช่ไหมครับเราก็ย้าย ตัวที่ไม่ใช่ dy by dx ออกไปเนาะเพราะฉะนั้นข้างนี้ผมขอเขียน dy by dx เนาะ เอาไอ้พวก dy by dx อยู่ฝั่งเนี้ยที่วงกลมสีเขียวไว้อะนะครับ dx บวกกับ9 x y กำลัง2 dy by dx ผมเขียนบีบๆหน่อยเท่ากับ พออยู่นะ1ย้าย1มาจากลบเป็นบวกใช่ไหมแล้วก็ลบด้วย3 y กำลัง3แล้วก็ลบด้วย2 x y เอาพอดีเลย นะครับ ครั้งนี้ก็ดึงตัวอะไรตัวร่วมออกมา ตัวร่วมก็คือ dy by dx นั่นแหละก็เป็น x กำลัง2บวกด้วย 9xy นะครับ dy by dx เท่ากับ ครั้งนี้ก็เหมือนเดิม y กำลัง3 3ใช่ไหม3ถูกต้องแล้วลบด้วย 2xy นะครับจะผิดก็ผิดตรง เขียนไม่สวยแล้วก็จำไม่ได้ว่าเขียนอะไรลงไปนะครับอ่ะคราวนี้ เราก็ต้องการ dy by dx ใช่ไหม dy by dx ก็ย้ายตัวนี้ไปทำอะไรใช่ไปหาร นะครับก็เป็น1ลบด้วย 3y กำลัง3ลบด้วย 2xy ส่วนด้วย x กำลัง2บวกด้วย 9xy เรียบร้อย นะครับเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนี่คือคำตอบของเราก็เป็น dy by dx ใช่ไหมครับคำตอบของเราก็เป็น dy by dx คราวนี้ หลักการของเราก็คือ ทำเหมือนเดิมเนาะ ก็ขั้นตอนแรกอย่าลืมนะขั้นตอนแรกเราทำอะไรขั้นตอนแรกก็ diff กระจายไปให้หมดเลย diff กระจายไปให้หมดเลยนะครับแล้วก็ diff แล้วก็ diff ปกตินั่นแหละนะครับถ้าเป็นเจอตัว x ก็ diff ปกติแล้วแต่ถ้าเจอตัวแปร y นะครับก็ diff เหมือน x นั่นแหละแต่ว่าให้ค้างอะไรไว้ค้าง dy by dx เข้าไว้ นะครับ แล้วก็ทำการจัดรูปหา dy by dx นะครับนี่คือ การหาฟังก์ชันโดยปริยายนะครับมาข้อ3ข้อสุดท้ายแล้วกันเนาะเดี๋ยวก่อนที่จะพักนะครับ อ้าวกลับไปข้อ2เฉยเลย เมื่อวานก็เป็นเนาะแบบนี้ อ่ะข้อ 3 ข้อ 3 เราจะ diff ใช่ไหมครับ เราจะหา dy by dx เราก็ต้องทำการอะไร diff ที่ diff กระจายเข้าไปเลย dy by dx x y กำลัง 2 บวกด้วย d y x อันนี้ตัวนี้สวยเลย เป๊ะเลย เท่ากับ dx dx โอ้ข้อนี้สวยมาก ไม่น่ายาวนะครับ ข้างหน้าเป็นอะไรกันอยู่ x กับ y กำลังสองก็คูณกันอยู่ใช่ไหมครับ เพราะนั้นเราใช้การคูณใช่ไหมหน้า diff หลังบวกหลัง diff หน้าใช่ไหมครับ ก็เป็นหน้า ตัวหน้านะเฉพาะตัวนี้นะ หน้า diff หลัง diff y กำลังสองหน้า diff หลัง d x บวกหลัง diff หน้า หลังก็คือตัว y กำลังสอง diff หน้า diff x i dx นี่คือตัวแรกนะ นี่คือพจน์แรกเท่านั้นนะ เพราะ x กับ y นี่มันคูณกันอยู่นะครับ ไม่เหมือนที่เรา diff ปกตินะ นี่ฟังก์ชันปริยายนะครับ เดี๋ยวใครเปิดมาดูแล้วคลิปนี้นึกว่าครูสอนผิดเนาะ อันนี้ฟังก์ชันโดยปริยายนะครับ เรามอง y ให้ diff ได้นะครับ แต่ค้างตัวค้างตัว y ไว้ dy by dx ไว้นะครับ แต่ตอนนี้เรามอง y diff ได้เราก็ใช้การ diff ผลคูณเลยนะครับอ่ะบวกกับ dy ตัวนี้ไม่ต้อง diff มันเขียนสวยอยู่แล้ว dx เท่ากับ dx by dx ก็คืออะไร คืออะไรครับนักเรียน คือ 1 คือ 1 คือ 1 นะครับ คราวนี้ ก็ทำการ diff ปกตินั่นแหละ ก็เป็น x diff y กำลังสองได้เลยได้ 2y นะครับ ค้างอะไรด้วย dy by dx ใช่ไหมครับ คราวนี้ผมทำในวงเล็บอยู่นะ บวกด้วยตัวนี้บวกด้วย y กำลัง 2 dx by dx ตัดหายใช่ไหมครับ บวกด้วย y กำลังสองบวกด้วย หน้า diff หลังหลัง diff หน้าบวกด้วยอะไร บวกด้วย dy by dx เท่ากับ 1 ใช่ไหมครับ อันนี้ก็จัดรูปมาเป็น 2xy นะครับ dy by dx ใช่ไหมครับ บวกกับ y กำลัง 2 บวก dy by dx เท่ากับ 1นะครับ ต่อไปเราก็ทำการควบรวมกันเนาะเหมือนบริษัทดังๆอะควบรวมกันนะครับ เฉพาะ dy by dx นะครับ ควบรวมกันเลย ที่เหลือไม่ใช่ก็ย้ายหนีไป ก็เป็น 2xy dy by dx บวกกับ dy by dx เท่ากับอะไรครับเท่ากับ 1 ลบด้วย y กำลัง 2 ใช่ไหมครับย้ายหนีเลย ก็เป็น 2 ดึงตัวร่วม x y บวกกับ อันนี้ตัวร่วมมีไหมมีใช่ไหมครับขึ้นเลข1ไง1 dy by dx ก็คือ1ครับ dy by dx อย่าคิดว่ามันไม่มีนะมันต้องคูณด้วย1ใช่ไหมครับเนาะ เนี่ยเราดึงตัวร่วมออกไปอ่ะเวลาคูณเข้าเขียนเหมือนเดิมไหมเช็คก่อนนะเอาคูณเข้าเขียนเหมือนเดิมไหมตัวนี้คูณเข้านี่ได้ตัวนี้ใช่ไหมครับตัวนี้คูณเข้า1ก็ได้ตัวนี้ เขียนเหมือนเดิมใช่ไหมครับทุกนักศึกษาบางคนคิดไปดึงออกไปเป็น0ไม่ใช่นะครับ ตัวนี้ก็ได้1ลบ y กำลัง2เพราะฉะนั้นก็ย้ายมาก็เป็น dy by dx จบแล้วเท่ากับ1ลบด้วย y กำลัง2ส่วนด้วยนะครับ 2xy บวกด้วย1เรียบร้อย ถ้าเรามีพื้นฐานการดิฟแน่นๆแล้วเนี่ยฟังก์ชันโดยปริยายก็ไม่ยาก นะครับไม่ยาก ทำได้เรียบร้อย นะครับเพราะฉะนั้น นี่ก็คือตัวอย่างของฟังก์ชันโดยปริยายนะจริงๆมันอาจจะมี exponential มีอะไร logarithm อะไรเข้ามาในโจทย์เนี่ยเป็น e กำลัง x เนี่ยแต่ให้จำ3 step ง่ายๆก็คือ ขั้นแรก ให้กระจาย diff ไปให้หมดเลยเนาะ diff แจกไปให้หมดขั้นที่2ก็คือทำการ diff ตัวแปร y diff x เนี่ยตัวแปร x diff เป็นอยู่แล้วแต่ตัวแปร y อ่ะให้ diff เหมือนตัวแปร x นั่นแหละแต่ว่าให้ค้าง dy by dx ไว้นะครับขั้นที่3ก็คือรวบไอ้ที่ dy by dx เนี่ยมาอยู่ด้วยกันเพราะเราต้องการหามันใช่ไหมนะครับแล้วก็จัดรูปขึ้นมานะครับโอเคนะคราวนี้เดี๋ยวครั้งหน้าเนี่ยเราไปต่อฟังก์ชันที่มัน ไม่ใช่พหุนามบ้างนะครับ บางทีเนี่ยเราไม่ได้ diff ครั้งเดียวใช่ไหมเรา diff หลายๆครั้ง ใช่ไหมครับทำการ diff หลายๆครั้งเนี่ยเจอสัญลักษณ์นี้พาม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 นี่นะครับเดี๋ยวจะเจอกันในครั้งหน้านะครับ ครั้งนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ